สวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่ผม Mansum Gamer TV นะครับในเกม Tsundere Simulator นะครับก็มียันเดเระก็ต้องมีซึนเดเระนะครับก็ในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวเกมนี้นะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็คือไดอารี่นะครับ ซึ่งไดอารี่เนี่ยสามารถซื้อของได้ด้วยนะครับไดอารี่อะไรไม่รู้ มีของขายด้วย กางเกงใน390 บาท330 บาท ก็มีราคาอื่นๆอีกมากมายนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีไว้ทำไมเอาไว้มัดใจรุ่นพี่หรืออย่างไรก็ไม่รู้นะครับ อันนี้คืออะไรวะอันนี้ไม่รู้นะครับส่วนอันนี้ก็คืออาวุธนะครับเอาไว้ฆ่าคนนะครับ โอเค ที่นั่งอยู่ในห้องนี้นะครับเราจะไม่สามารถฆ่าได้นะครับ ที่นั่งอยู่ตรงนั้นผู้ชายที่มีวงแหวนล้อมรอบสีเขียวๆนะครับที่พื้นก็คือรุ่นพี่นั่นเองนะครับ ซึ่งเราสามารถเข้าใกล้เขาได้นะครับแต่แน่นอนว่าฆ่าไม่ได้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว คือเกมนี้มันจะมีการเก็บเงินด้วยนะครับฆ่าคนเก็บเงินนะเดี๋ยวผมจะ พาไปดูนะครับว่าเก็บเงินด้วยวิธีไหนบ้างนะครับ มันก็มีแต่ฆ่าคนนั่นแหละ โอเคมันก็จะมีอยู่หลายห้องด้วยกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นทางออกนะครับ ออกเกม โอเคนะครับเดี๋ยวเราไป ดูกันเลยดีกว่านะครับอันนี้อะไร <laughs> ตัวทะลุได้ด้วยนะครับ เป็นอะไรที่แปลกมาก เดี๋ยวเราเข้าห้องนี้กันเลยดีกว่านะครับ ห้อง12เหรอ WC เหรอ โอเคนะครับก็จะมีสาวโอ้ยโอ้ยโอ้ย สาวยันเดเระออกมาให้เราฆ่านะครับแต่ทำไมมันแหลกจังเลย โอเคตายได้อย่างง่ายดายเลยนะครับแล้วก็จะได้เงินมา10 บาทครับ เป็นอะไรที่เยอะจริงๆเพราะเมื่อเราฆ่าเขาเสร็จเนี่ยเราก็จะได้เงินค่าขนมของเขามานะครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้เลือดมันจะไหลอะไรเยอะขนาดนั้นนะ แต่ละคนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพกเงินมาโรงเรียนแค่10 บาทหรืออย่างไรก็ไม่รู้นะครับ ถึง drop เงินมาให้เราได้แค่10 บาท โอเคตีตีโอเคมันไม่มีโอกาสโต้กลับเลยนะครับ เราโจมตีอย่างรวดเร็วมาก ได้มา10 บาทเลยนะครับ แต่ผมก็ยังไม่เคยซื้อของแล้วว่ามันซื้อยังไง เอ้ยจะข้าว โอเคโอ้โหกางเกงในแลบเลย กางเกงในแลบเลยทีเดียว ออกมาเยอะๆหน่อยเด้ออกมาทีละตัวมันไม่สะใจเลย ฆ่า ไม่เป็นไรเหลือเฟือเฮ้ยเฮ้ยอย่าออกมารัวดิโอเคไม่เป็นไรออกมาเยอะก็สู้ได้สู้ได้ ใจสู้โอ้โหแต่เธอไม่ต้องกางเกงในแลบเพื่อยั่วขนาดนั้นก็ได้นะ โอ้โหโอ้โหตัวนี้แต่งชุดเหมือนเราเลยแต่ผมไม่เหมือนกัน โอเคนี่มาโรงเรียนนานาชาติหรืออะไรเนี่ยทำไมทรงผมหลากสีกันจัง โอ้ยเพื่อนเหลือ58แล้ว เฮ้ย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  โอเคออกมา2ตัวได้แต่อย่าออก3ตัวแล้วกันล่ะ damage ของมันก็ไม่ค่อยรุนแรงอะไรเท่าไหร่นะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว โอเคห้องนี้มาโหดร้ายเกินไปนะออกดีกว่าโอเคลาก่อนเราสามารถซื้อโคล่าได้นะครับ แต่แนะนำอย่าซื้อดีกว่าสำหรับคนที่ กลัวเปลืองเงินนะครับเราสามารถทำแบบนี้เพื่อเพิ่มเลือดได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องเสียอะไรเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปในห้อง ถ้ามีเสียงแทรกนะครับเข้ามาในคลิปเสียงคนคุยกันเนี่ย ก็ขออภัยด้วยนะครับผมไม่อาจเปิดเสียงเกมกลบเสียงได้นะครับเนื่องจากว่า คือแบบ เสียงเกมมันจะดังเกินเสียงผมพูดไงกลัวมันจะเป็นอย่างเงี้ยเมื่อเราเข้าใกล้รุ่นพี่นะครับเลือดเราจะเพิ่มขึ้นนะครับ แต่มันอาจจะเพิ่มขึ้นช้าหน่อยนะครับ การอยู่ใกล้รุ่นพี่เนี่ยมันจะทำให้หัวใจเราพองโตนะครับ จากนั้นเลือดลมก็จะสูบฉีดได้ดีนะครับจนทำให้เลือดเพิ่มเองได้ เฮ้ยพวกนี้มันนั่งมองกระดานเลยกันเนี่ย ครูก็ยังไม่มาเข้าสอนเลย สงสัยครูจะโดดสอนไปแล้ว โหโต๊ะนี่ว่างเยอะเหลือเกินแสดงให้เห็นว่านักเรียนโรงเรียนนี้โดดเรียนกันบ่อยเหลือเกิน เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เลือดมันเพิ่มมาจนถึง101เลยเหรอ <laughs> มันเต็มสุดได้แค่100ไม่ใช่เหรอ เกมนี้จะชักจะเพี้ยนไปแล้ว มีอะไรเอ้ยขวานเลยเหรอโอ้โหขวานเลยเหรอเจ๊ขวานเลยโอ้โห โอ้โหดูชุด โอ้โหชุดเจ๊แกเขายั่วยวนซะเหลือเกินนะครับ จับกดแม่ง <laughs> โอเคไม่เราจะไม่หืน เราได้เงินมา240 บาทแล้วนะเป็นค่าขนม ไหนไหนมีตัวอะไรจะออกมาอีกไหม โอเคฆ่านะโห อ้าวไม่มีเงินเหรออ้าวเจ๊คนนี้ลืมเอาเงินมาแน่เลยเข้าไม่ได้ด้วยนะ เราเข้าไปข้างในไม่ได้ด้วย ไม่รู้เหมือนกันว่าในอนาคตเนี่ยเกมนี้มันจะมีการอัปเดตมีอะไรอีกหรือเปล่านะครับ มีแต่ชุดเดิมๆเหรอ มึงตายแล้วเกิดใหม่ใช่ไหมมึงคนเดิมใช่ไหมมึงตายแล้วเกิดใหม่ใช่ไหม มึงตายแล้วเกิดใหม่ใช่ไหม โอเค ได้มา10 บาทอีกเหมือนเดิม มาอีกดิ <laughs> เสียงเพลงนี่กลัวติดลิขสิทธิ์มากเลยไม่รู้จะมีลิขสิทธิ์หรือเปล่าแต่รู้สึกเหมือนว่ามันจะมีนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรติดก็เอาออกไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ เอ้ย โอเคได้มาอีก10 บาท ห้องนี้ก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะไม่รู้เหมือนกันว่าเดี๋ยวมันจะออกมารัวๆหรือเปล่านะ จริงๆมันมีการเก็บเงินแบบไม่ต้องฆ่าคนด้วยนะ แต่ฆ่าคนมันสะใจกว่านะ เอ้า คนนี้ไม่ได้พกเงินมาโรงเรียนนะ โอเค เสียเลือดฟรีเลย อ่ะ ไปกันเถอะ โอ้ เมื่อกี้สีเราเหลืองเหลืองเรื่องอลามเลยนะ ก็ขึ้นแมงบนได้ไหมเนี่ย โอเค ขึ้นไปด้วยแต่บังคับยากเหลือเกิน เอ้ย ตกจนได้ โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไปอีกรอบนะครับ แต่เกมนี้มัน บังคับแบบ ให้เดินตรงไม่ค่อยได้ เราต้องค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน โอเค เก็บเงิน งับ อันนี้จะเป็นเดินเก็บเงินนะครับ ซึ่งจะได้เงินค่อนข้างง่ายกว่า อ่ะ วอต ฮะ คืออะไร คืออะไร อ้าว ไอ้เชียดกูตายเหรอ ไอ้ศาสตร์กูได้เงินมาตั้ง200เกือบ300 บาทแล้วนะเว้ย แล้วกูมาตายเพราะอย่างเงี้ยเพราะมึงใช่ไหมเพราะมึงใช่ไหมมานั่งเท้าคางเนี่ยโอเคบอกเกี่ยวอะไรวะ โอเคนะครับ ก็ เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่เก็บเงินเก็บเงิน แล้วก็ซื้อกางเกงใน <laughs> มามัดใจรุ่นพี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ลายกระต่าย ตอนนี้เราใส่ลายกระต่ายน้อยอยู่นะครับ แล้วก็โอ้โหลายสตรอเบอรี่ก็มี โหลายหัวใจก็มีนะครับ <laughs> เยอะแยะมากมายเลย อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไร โอเคนะครับ เกมนี้ก็มีแค่นี้แหละ ในอนาคตไม่รู้ว่ามันจะอัปเดตมีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะครับ หรือว่ามันอาจจะไม่อัปเดตแล้วก็เป็นได้นะครับ แต่รู้สึกว่ามันน่าจะมีการอัปเดตเรื่อยๆนะ โอเคนะครับ ตอนนี้เงินค่าขนมเราไม่มีแล้วนะครับ เราตายไปแล้ว <laughs> เหลือ0 บาท เสียดายอย่างยิ่ง โอเคนะครับ เกมนี้สามารถโหลดได้จาก Play Store เลยนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย เงียบเงียบเงียบ โอ้โห ในห้องนี้มีข้าคนเดียวที่สามารถเคลื่อนไหวขยับตัวได้